ก็ลำแสงเซตเทียมนะครับผมสามารถใช้ได้ทุกร่าง DX สามารถทำได้ด้วยนะ เดี๋ยวทำให้ดู สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ Ultra Soul รีวิวกันอีกครั้งแล้วนะครับผมแหมก็ในที่สุดก็มาสักทีนะฮะกับการรีวิวที่สัญญาไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ว่าเร็วๆนี้นะฮะก็ ถือว่าเร็วไหม ก็ปกติมั้งไม่น่าจะช้าเกินไปหรอกเนาะนะครับผมก็ขออภัยด้วยถ้าเกิดสำหรับใครที่คิดว่ามันช้า นะฮะแต่เอาจริงๆปีนี้ก็ถือว่าช้าในแง่ของการนำเข้ามาขายในสำหรับของเล่นชิ้นนี้ นะเพราะตอนที่ผมได้ยินข่าวจากพ่อค้ามาบอกว่าสินค้ามันมีการตัดออเดอร์ มันไม่พอนำเข้าหรือสักอย่างนึงนี่แหละนะครับผมเนื่องจากกระแสมันค่อนข้างจะเรียกว่าไงดี แล้วก็ยอดขายมันค่อนข้างดี ซึ่งถือเป็นสัญญาณที่ดีนะครับผมกับซีรีส์อุลตร้าแมนเซตนะฮะกับเจ้านี่เลยนะครับผม DX Ultra Z Riser นะฮะก็ในที่สุดก็เข้ามาแล้วนะครับผมแต่หลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันขาดตลาดมันเข้ามายากจะหายากหรือเปล่า ไม่ต้องห่วงตรงนี้ครับผมเชื่อเลยฮะหลังจากนี้เป็นต้นไปหรือตอนมาจบซีรีส์อ่ะเกลื่อนตลาดแน่นอนนะสำหรับใครที่ไม่รีบนะฮะรอตอนนั้นก็ได้นะครับไม่ต้องบ้าพลังแบบผม นะฮะก็วันนี้เราจะมารีวิวเจ้านี่กันนะครับผม ก็ที่ผมมีเนี่ยจะเป็นชุดใหญ่นะฮะและด้วยความที่มันใหญ่นี่แหละนะครับผมก็อาจจะไม่รีวิวแบบทุกทีนะก็คือให้ดูด้านหน้าด้านหลังกล่องแบบเรียลไทม์นะคงจะดูเป็นภาพสไลด์เอาแล้วกันนะครับผมก็ขออภัยในความไม่สะดวกตรงนี้ด้วยนะฮะ อ่านี่นะครับผมก็คือสิ่งที่แถมมากับชุดใหญ่นะก็จะมี Ultra Z Riser แล้วก็ Access Card แล้วก็ Ultra Z Holder ใช่ป่ะไม่เรียกแบบนี้ป่ะนะครับผมซึ่งเดี๋ยวนะมองเห็นกันป่ะเนี่ย ผมหยิบให้ดู อ่ะ เห็นป่ะเห็นไม่เห็นไม่รู้เราเอาไว้ก่อนแล้วกันนะฮะโอเคนะครับผมก็เอาการ์ดมาดูกันก่อนนะฮะนี่ นะครับก็เป็นอีกปีหนึ่งที่เขาเอากิมมิคการ์ดกลับมาใช้นะฮะแต่ก็ไม่ได้มาแค่การ์ดนะฮะเป็นกิมมิคผสมหลายอย่างที่โอ้โหหวือหวามากไม่แปลกเลยที่สินค้ามันจะขายดี นะฮะด้านหลังนะครับผมก็เป็นการ์ดเกมได้ด้วยนะฮะแต่น่าเสียดายที่ยุคนี้เขาไม่ค่อยทำเป็นการ์ดแบบพลาสติกเคลือบนะเคลือบมานิดๆก็ยังดีแต่อันนี้เป็นกระดาษแข็งทื่อๆเลยนะฉะนั้นเราเล่นเราก็ระวัดระวังกันหน่อยนะหรือถ้าเกิดหาซองใสใส่ที่ขนาดมันพอดีแล้วเสียบเข้ามาเล่นการนี้ได้ก็โอเค นะครับผมโอเคผ่านไปนะฮะแล้วก็นี่นะฮะพระเอกของงานนะฮะ Ultra Z Riser ถือเป็นการผสมผสานของ DX หลายๆชิ้นนะขนาดก็ค่อนข้างจะใหญ่เลยแหละนะฮะเอาจริงมันก็ใหญ่ขึ้นทุกปีนะ DX Ultraman ที่แปลงร่าง นะฮะใหญ่จะไม่รู้เอาเก็บไว้ที่ไหนแต่มันก็สามารถเก็บกันได้ นะฮะก็นี่นะด้านหน้านะฮะด้านหลัง นะครับผมสวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นฝาถ่านนะฮะใส่ถ่าน สาม เอ สามก้อนที่ระบบเปิดด้วยการจิ้มนะฮะสะดวกสบายอีกแล้ว นะฮะแล้วนี่ก็เป็นปุ่ม trigger นะฮะที่พระเอกลืมกดในตอนแรกนะฮะต้องกดนะฮะไม่กดไม่ได้นะครับแปลงร่างไม่ได้ นะตรงนี้ก็เป็นช่องใส่เหรียญนะครับผมสามเหรียญ นะฮะแล้วนี่ก็เป็น แอล อี ดี ซึ่งก็สว่างมาก มีสัญลักษณ์ตัว Z ด้วยนะถ้าดูดีๆ นะแต่ว่าไฟ แอล อี ดี มันจะวิ่งขึ้นด้านบนถ้าอยากเห็นชัดๆก็ต้องเอาลงมาดูแบบนี้นะครับผม อ่าแล้วนี่ก็เป็นตัวล็อกนะฮะซึ่งตัวล็อกมันจะมาล็อกตรงนี้ นะตรงนี้นะครับผมคือเนี่ยมันจะล็อกแน่นหนาเลยนะฮะไปไม่ได้นะต้องดันขึ้นแล้วก็พาไปอย่างนี้ นะซึ่งถ้าเกิดมันอยู่ฝั่งเนี้ยเราจะเลื่อนได้สบายอยู่แล้วมันจะไม่ล็อก นะฮะ แต่มันก็แข็งอยู่นะนะฮะก็ประมาณนี้นะสำหรับ Ultra Z Riser นะฮะต่อไปนะครับผมก็นี่นะฮะ Ultra Z Holder นะฮะไม่รู้เรียกถูกว่าขออภัยด้วยนะครับ สรุปเห็นกันหรือเปล่าเนี่ยไม่เห็นใช่ไหม อ่ะ อ่านี่อ่าเห็นยังนะเอาซะข้างหลังหายหมดเลยนะครับผมก็นี่นะฮะคือ Ultra Z Holder นะครับผมที่หลายคนอาจจะมองไม่เห็นขออภัยด้วยนะเนื่องจากมันทำขึ้นมาจากวัสดุพิเศษที่ไม่ค่อยสะดุดตาเท่าไหร่นะขนาดก็เล็กนะครับผม <laughs> ก็เป็น holder ที่เอาไว้เก็บเหรียญนะครับผมอุลตร้าเมดันนะฮะก็รายละเอียดโดยรวมถือว่าสวยงามนะแม้มันจะเหมือนกระติกน้ำไปหน่อยก็เถอะนะครับผมอ่านี่ด้านหลังนะฮะก็เอาไว้สำหรับเหน็บกับเข็มขัดหรือไม่ก็กางเกงนะครับผมก็ทำออกมาได้หนาไม่ต้องกลัวหักนะฮะเนี่ยโอ้โหหนามากเลยนะครับผมอ่าโอเคเรามาเริ่มเปิดกันเลยนะฮะ ปุ๊บนี่นะครับผมนี่นะฮะมันจะบรรจุได้ประมาณยี่สิบเหรียญนะฮะแต่ว่าชุดใหญ่นี้มันจะแถมมาให้หกเหรียญนะครับผมได้สองร่างนะฮะก็มีร่าง Alpha แปดกับร่าง Beta Smash นะครับผมส่วนเหรียญที่แถมมาก็นี่นะฮะอ่า Zero Medal นะครับผมให้ดูทีละเหรียญนะฮะก็เมดัลปกตินะครับผมกลมๆไม่มีอะไรมาก นะฮะโอเคครับผมฮะต่อไป Seven Medal นะฮะอืม โอเคนะครับ เลโอเมดัน นะฮะ พี่แมนเมดันนะอายุก็ห่างก็ตั้งเยอะแยะเรียกพี่นะครับผมเรียกลุงแมนได้แล้วตอนนี้ นะฮะ เอสเมดันนะครับผมที่แซวกันแล้วเกินว่าเมื่อไหร่จะเป็นร่างฟิวชั่นให้คนอื่นเขาบ้างนะฮะก็มาแล้วนะครับผม ทาโร่เมดันนะฮะ เห็นว่า ไทกะเดอะมูฟวี่ตอนนี้กำลังจะมีข่าวดีใช่ไหมนะก็รอดูบทบาทเขาในหนังเรื่องนั้นได้ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าข่าวดีที่ว่าคืออะไรแต่ก็รอดูนะถ้าเกิดมันมาเมื่อไหร่ผมก็จะรีบมาแจ้งด้วยนะครับผมโอเค นะฮะก็เก็บก่อนนะฮะ อ่าก็ประมาณนี้นะสำหรับเหรียญที่แถมมานะครับผม โอเคนะฮะทีนี้เราก็มาดูในส่วนของลูกเล่นของมันกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะฮะเริ่มจะเปิดสวิตช์กันก่อนนะครับผม อ่าไฟสวยมากนะให้ดูอีกทีหนึ่ง โอเคนะฮะก็เริ่มจากการกด trigger ตรงนี้ก่อน นะฮะกดเพื่อเปิด gauge นะฮะกดครั้งเดียวนะครับผม อ่าก็จะเป็นเสียงการเปิด gate นะฮะแล้วก็นี่นะตา Accept Card นะฮะ ค่อยๆใส่นะครับผม อ่าพอเสร็จแล้วนะฮะก็จะเป็นเสียง Standby นะครับผมก็ถ้าเกิดเรายังไม่เปลี่ยนฟอร์มเป็นฟอร์มไหนเราจะแปลงร่างเป็น original ก็ยังไม่ต้องใส่เหรียญนะฮะก็ลูดผ่านได้เลยนะครับผม กด trigger ซ้ำด้วยอย่าลืม มาก็เกือบลืมกด trigger แล้วนะเมื่อกี้เหมือนคือเหมือนเกือบเหมือนพระเอกแล้วนะครับผมก็จุดเด่นของเสียงอุลตร้า Z Riser นะก็จะเป็นเสียงแบบชาวต่างชาติเสียงฝรั่งนะครับผมตอนเห็นในตัวอย่างนั่นก็โอ้โหขนลุกแล้ว นะฮะก็โอเคหลังจากนี้ทำอะไรได้บ้างนะฮะก็คืออย่างที่เรารู้กันนะครับผมว่า Z Riser เนี่ยมันเป็นทั้งอาวุธและที่แปลงร่างนะฮะก็คือสามารถเอาไว้ฟันได้เหมือนกันนะฮะโดยการกด จะไล่ไปสองเสียงนะฮะ สลับกันไปนะครับผม ซึ่งส่วนใหญ่เราจะเห็นเซตในร่างแกมมาฟิวเจอร์แล้วก็เพิ่งใช้ด้วยนะส่วนจี๊ดก็ใช้เป็นอาวุธหลักไปเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะโอเคทีนี้เราก็มาดูท่าไม้ตายกันบ้างนะฮะของร่างนี้นะฮะ original โดยการเลื่อนกลับไปก่อน โอเคแล้วกดถ้าจะใช้ท่าไม้ตายนะครับผมต้องกด trigger ค้างจนกว่าจะมีเสียงนะฮะ อ่าแล้วก็ลูดผ่านได้เลย กดอีกทีนึง อ่าก็ลำแสงเซตเทียมนะครับผมสามารถใช้ได้ทุกร่างนะฮะไม่ใช่แค่ร่าง original นะครับผมและใน DX สามารถทำได้ด้วยนะเล่นลูกเล่นเสียงลำแสงเซตเทียมของทุกร่างได้ นะครับผมอ่ะทำได้ยังไงนะเพราะถ้าเกิดสแกนของร่างไหนๆก็จะเป็นท่าไม้ตายของร่างนั้นไม่ใช่เหรอทำได้ครับผมเดี๋ยวทำให้ดู นะฮะก็โอเคมาเริ่มเปลี่ยนฟอร์มกันเลยนะครับ โอเค ซีโร่เมดอน เอ้ยในเรื่องต้องเรียกอาจารย์ดิ นะฮะแต่คงไม่ต้องเรียกแบบนั้นหรอกนะฮะโอเค นี่ ก็ค่อยๆสแกนไปนะฮะ อ่าก็เป็นร่างหลักไปแล้วในเรื่องนะครับผม เอ ซี เอฟ ออกมาสวยมาก <laughs> นะฮะก็หลังจากใช้ร่างนี้แล้วนะครับผมก็จะสามารถฟันได้เหมือนกัน แต่เราไม่ค่อยเห็นร่างอื่นใช้เท่าไหร่นะครับผมในโหมดอาวุธนะฮะโอเคมาท่าไม้ตายกันเลยนะครับผม กดค้างนะฮะ จะใช้ท่าไม้ตายทีนึงก็กดค้างนะครับผมถ้าเราไปกดครั้งเดียวเนี่ยมันจะเป็นการแปลงร่างซ้ำอีกรอบหนึ่ง นะฮะ มาก็เป็นลักษณะเหมือนการยิงลำแสงเอเมเลียมนะซึ่งเห็นใช้อยู่ ไม่กี่ครั้งหรือครั้งเดียวเองมั้งนะครับผมก็โอเคประมาณนี้นะฮะอ่าแล้วต่อไปสามารถเล่นท่าลำแสงเซตเทียมได้ด้วย นะฮะถามว่าทำยังไงอ่ะมาดูกันเลยนะครับผมดันกลับไปก่อน โอเคแล้วกดค้างเหมือนเดิม อ่ะสมมติถ้าเกิดเรากดผิดเราไปกดครั้งเดียว อ่าเนี่ยถ้าสแกนก็จะเป็นเสียงแปลงร่างนะฮะเราสามารถยกเลิกได้โดยการกดซ้ำนะครับผม นะก็ยกเลิกได้นะฮะอันนี้กดค้าง โอเคทีนี้ เราต้องอาศัยความไวแล้วนะฮะเวลาเราลูดกลับมาเนี่ยอย่าให้มันสแกนเหรียญใดแม้แต่เหรียญหนึ่งไม่งั้นมันจะไม่ติดท่าไม้ตายของลำแสงเซตเทียมนะครับผมมา อ่าอันนี้จะบอกว่าเป็นบั๊กหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าทางบันไดเขาตั้งใจหรือเปล่า นะตอนแรกผมก็เอะใจนะทำไมทางซูบุริยะเขาโปรโมทจังเลยว่าเฮ้ยไอ้ลำแสงเซตเทียมเนี่ยมันใช้ได้ทุกร่างนะ นะครับผมหรือว่าเขาเห็น DX แล้วแบบเฮ้ยมันมีบั๊กตรงนี้ก็เลยแบบอ่ะไหนๆให้มันใช้ได้ทุกร่างไปเลย นะก็ไม่รู้นะว่าเขาตั้งใจหรือเป็นบั๊กหรือโป๊ะนะก็ไม่รู้แต่มันสามารถทำได้นะลองไปเล่นกันดูนะก็สนุกดีนะครับผมอ่ะ โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับ Alpha แปดนะครับผมนะต่อไปนะฮะร่างพี่เบิ้มของเรากันบ้างนะครับผม อืม อ่าก็ผมมีความรู้สึกว่าปีนี้ร่างสีแดงหรือร่างพี่เบิ้มของเราเนี่ยมันดู drop drop ไงไม่รู้มันดูแบบ ไม่รู้เพราะเขาจะดันเซเวนเกอร์ตอนนั้นหรืออะไรนะมันดูไม่ค่อยเก่งอะนะดูบทมัน drop drop ไงไม่รู้นะครับผมก็ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่าหรือใครคิดอย่างนี้ก็ลองเม้นคุยกันหน่อยนะสำหรับร่างนี้นะฮะแต่เท่นะฮะชอบนะครับผม จริงๆร่างเบต้าสแมชนี่น่าจะใช้อาวุธคู่ไปเลยนะไอเซตแลนแอโร่อะนะฮะแล้วก็เนี่ยใช้อาวุธคู่ไปเลยฟันโหดๆแบบเลดแมนไปเลยนะไหนๆก็คล้ายๆอยู่แล้วนะครับผมมาโอเคมาถ้าไม่ตาย อ่าแล้วสิ่งที่ drop ไปอีกอย่างหนึ่งคือผมว่าท่าไม้ตายนะนึกว่ามันจะ create เหมือนของอัลฟาเอทนะสุดท้ายก็เป็นแค่แบบหมัด หมัดแรงมากๆแค่นั้นเองพุ่งเข้าไปต่อยนะครับผมก็เสียดายเหมือนกันนะฮะ มาลองท่า เซตเทียมกันบ้าง อ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับร่าง Beta Smash นะครับ โอเค อ่าครับผมนี่ก็เป็นลูกเล่นคร่าวๆของ DX Ultra Z Riser นะฮะก็ถือเป็น ดี เอ็กซ์ อีกชิ้นหนึ่งที่ควรจะเก็บไว้นะเพราะซีรีส์ตอนนี้ก็กำลังสนุกเลยนะหรือจะเก็บแบบไม่รีบก็รอของมันเกลื่อนตลาดค่อยเก็บหรือรอของมาออกมาครบๆค่อยเก็บทีเดียวก็ได้แล้วแต่คนนะจะเก็บแบบไหนนะครับผมชุดเล็กชุดใหญ่ด้วยนะมีให้เลือกหลายชุดนะฮะซึ่งส่วนตัวผมแนะนำชุดเล็กนะเพราะชุดใหญ่กล่องมันใหญ่แบบ ผมเก็บ DX มาหลายชิ้นอ่ะเนี่ยน่าจะใหญ่ที่สุดในบ้านแล้วล่ะนะฮะแทบจะหาที่เก็บยากเลยนะฮะก็แนะนำชุดเล็กนะครับผมก็ไม่รู้นะในอนาคตอาจจะมีชุดแถมมาอีกแบบเป็นเซตสามร่างเลยนะฮะร่างแกมมาฟิวเจอร์เข้ามาด้วยนะกล่องอาจจะใหญ่กว่านี้นะครับผมก็รอชุดนั้นก็ได้นะน่าจะคุ้มนะกล่องเดียวได้สามร่างครบๆนะฮะหรือไม่แน่อาจจะมีแถมอะไรเบเรียล็อกในอนาคตมาอีกนะชุดใหญ่กว่าเดิมอะไรก็ว่าไปนะยุคนี้มันเป็นยุคขายแบบได้หมดนะขายอะไรก็ได้นะฮะอ่าโอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะที่ติดตามตั้งรถจนจบนะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ take care subscribe ชอบใจไปกดไลค์เพจนะครับเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ